พร้อมใส่หมูลงไปแล้วค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้หมูเขาสุกค่ะ น้ำมันก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ รอให้เขาเหลืองสักนิดนึงก่อนค่ะ เราถึงจะใส่หมูค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆเลยค่ะ หอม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 เลยค่ะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ หอมๆเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าประมาณนี้นะคะ เขาสุกแล้วนะคะ แห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว บวบเป็นบวบหอกบวบเหลี่ยมนะคะ เป็นบวบเหลี่ยมค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ มาปรุงรสแห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาแห้งเกินไปเนาะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงนะคะ ผัดคลุกเคล้าอีกรอบค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แล้วก็จะรอจนกว่าบวบเขาจะสุกนะคะ ไม่นานค่ะ หาทานนะคะ หน้าตาเริ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า กันเลยค่ะ เครื่องปรุงในครัวของเรามีอะไรบ้าง ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเขาสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะผัดไข่ให้เขาจนผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาแห้งเกินไปเนาะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงนะคะ ผัดคลุกเข้าอีกรอบค่ะกันเลยค่ะ เครื่องปรุงในครัวของเรามีอะไรบ้างใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาแห้งเกินไปเนาะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงนะคะ ผัดคลุกเข้าอีกรอบค่ะ แล้วก็จะรอจนกว่าบวบเขาจะสุกนะคะ ไม่นานค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พรทิพย์พาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ เตรียมผัดบวบค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมู มีบวบ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ ด้วยโหระพาของเราค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมมากๆ ตักข้าวรอ แล้วเราก็จะผัดไข่ให้เขาจนแห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาสุกแล้วนะคะ พอเขาเริ่มสุกเราถึงจะใส่ไข่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ด้วยโหระพาของเราค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมมากๆ ตักข้าวรอ พร้อมใส่หมูลงไปแล้วค่ะ แล้วก็จะรอจนกว่าบวบเขาจะสุกนะคะ ไม่นานค่ะ ถ้าน้ำนัวๆก็จะไม่น่าทานนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆเลยค่ะ หอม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 เลยค่ะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แห้งแล้วค่ะ เราก็ใส่บวบลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆเลยค่ะ หอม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 เลยค่ะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆเลยค่ะ หอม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 เลยค่ะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ กันเลยค่ะ เครื่องปรุงในครัวของเรามีอะไรบ้างใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะ ถ้าน้ำนัวๆก็จะไม่น่าทานนะคะ แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อาหารบ้านๆ แต่ก็อร่อยมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็จะรอจนกว่าบวบเขาจะสุกนะคะ ไม่นานค่ะ พอเขาเริ่มสุกเราถึงจะใส่ไข่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว เพราะว่าบวบเป็นผักที่สุกง่ายค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เขาระอุเนาะ เปิดฝาออกมานี่ค่ะนะ เพราะว่าบวบเป็นผักที่สุกง่ายค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เขาระอุเนาะ เปิดฝาออกมานี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แห้งแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่บวบลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แล้วเราก็จะผัดไข่ให้เขาจนค่ะ ถ้าน้ำนัวๆก็จะไม่น่าทานนะคะ อันนี้ใส่ไข่ไก่สามฟองค่ะ คนๆให้ไข่แดงเขาแตกนะคะ แห้งนะคะ แล้วก็คลุกกับหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ จะผัดให้ไข่เขาแห้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่นัว น้ำเขาจะได้ไม่นัว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ก็ซีอิ๊วขาวซอสหอยก็ว่ากันไปค่ะ มีอะไรก็ใส่ๆไปค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความหอม หาทานนะคะหน้าตาเริ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็ หาทานนะคะหน้าตาเริ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ หอมๆเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆเลยค่ะ หอมๆหอมๆเลยค่ะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ แห้งแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่บวบลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะรอจนกว่าบวบเขาจะ